สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องจ่าพัน Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องมีวิธีการที่จะตากรองเท้า ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าอื่นๆก็สามารถทำได้นะครับ ก็หลายๆท่านนะครับ อาจจะมีวิธีการที่จะซักรองเท้าเสร็จ แล้วก็นำรองเท้าไปตาก ที่แตกต่างกัน แต่วิธีนี้นะครับเป็นวิธีการหนึ่งที่มาแนะนำให้ท่านผู้ชมเผื่อสนใจนำไป ใช้งานนะครับ โดยเราจะใช้ถุงพลาสติกนี่นะครับ เป็นถุงหิ้วธรรมดาเนี่ยนะครับ มาในการที่จะช่วยในการตากรองเท้าของเราให้แห้งเร็วขึ้น แล้วก็สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ เรานำถุงก๊อบแก๊ปเนี่ยนะครับ ถุงหิ้วของเราเนี่ยนะครับ มา ทับไว้แบบนี้นะครับ แล้วนำ เนี่ยครับ ตัวหนีบ คลิปดำนะครับ มา หนีบไว้แบบนี้นะครับ ทั้งสองข้าง ก็จะได้ แบบนี้ นะครับเรานำรองเท้านะครับที่ซักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาวางใส่กับหูหิ้วแบบนี้ นะครับ โดยการกลับหัวแบบนี้ นะครับ กลับหัวแบบนี้ นะครับ ก็จะทำให้น้ำนะครับที่ เปียกรองเท้านะครับ ไหลหยดลงด้านล่าง จากที่ตรงที่เป็นผ้าใบนะครับ หยดลง เร็วขึ้นนะครับ แบบนี้ ก็จะทำให้รองเท้าของเรา ที่เปียกอยู่นะครับ ที่ซักเสร็จเรียบร้อย แห้งได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ
Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas.
การตากรองเท้าให้แห้งไว แบบนี้ก็เป็นวิธีเทคนิคดีๆ วิธีการหนึ่งนะครับ ที่ท่านสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจนะครับ พร้อมแล้วไป